เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โครงการ พลีโน่ ชัยพฤกษ์ค่ะ บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์แปดทับหนึ่งเก้าสอง ค่ะ จะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นค่ะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ อยู่บนเนื้อที่ สิบแปดจุดสอง ตารางวาค่ะ เดี๋ยวมิ้นพาเข้าไปชมในตัวบ้านกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โครงการ พลีโน่ ชัยพฤกษ์ค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการบ้านนะคะ ที่ทำเลดีค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ บนถนนชัยพฤกษ์เชื่อมต่อไปยังถนนราชพฤกษ์นั่นเองค่ะคุณผู้ชม และยังรายล้อมไปด้วยสถานที่สำคัญหลากหลายแห่งเลยค่ะ ทางห้างโรบินสันราชพฤกษ์ค่ะ โลตัสนอร์ธราชพฤกษ์ค่ะ รวมไปถึงโรงพยาบาลบางบัวทองค่ะ และนอกจากนี้ภายในโครงการค่ะ เขาก็ยังมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกให้อย่างครบครันเลยค่ะสระว่ายน้ำ ฟิตเนสนะคะสวนสาธารณะค่ะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวมิ้นพาเข้าไปชมในตัวบ้านกันค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์แปดทับหนึ่งเก้าสอง ค่ะ จะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นค่ะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ อยู่บนเนื้อที่ สิบแปดจุดสอง ตารางวาค่ะ โรงรถหน้าบ้านสามารถจอดรถได้ สอง คันค่ะตรงนี้นะคะ แล้วก็เมื่อเดินเข้ามาภายในตัวบ้านค่ะ ก็จะได้เจอกับพื้นที่ของห้องนั่งเล่นนะคะ คุณผู้ชมสามารถจัดสรรวางเฟอร์นิเจอร์ได้ตามใจชอบเลยค่ะ จะ built-in เพิ่มเติมก็ได้นะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือของมินค่ะ เขาก็จะมีเป็นห้องเก็บของเล็กๆอยู่ใต้บันไดให้อีกด้วยค่ะ ถัดไปที่โซนด้านหลังนะคะ ตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำส่วนกลางของชั้นหนึ่งค่ะ สุขภัณฑ์ครบถ้วนพร้อมใช้งานเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวมิ้นพาไปชมที่โซนครัวด้านหลังบ้านกันค่ะ และพื้นที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นโซนด้านหลังบ้านค่ะ ที่เขาจะมีต่อเติมปูพื้นกระเบื้อง แล้วก็ต่อเติมหลังคาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้คุณผู้ชมสามารถทำเป็นห้องครัวได้เลยนะคะ ต่อเติมเคาน์เตอร์ครัวได้เองเลยค่ะ และนอกจากห้องครัวแล้วนะคะ ก็ยังทำเป็นลานซักล้างได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมที่ชั้นสองกันบ้างค่ะ เดินขึ้นมาที่ชั้นสองของตัวบ้านนะคะ ก็จะได้เจอกับทั้งสามห้องนอนเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งประกอบไปด้วยสองห้องนอนเล็กนะคะ ที่อยู่ทางโซนด้านหลังบ้านค่ะ ขนาดกระทัดรัดกำลังดีค่ะ สามารถวางเตียง สามจุดห้า ฟุตได้ค่ะ หรือว่าคุณผู้ชมจะแบ่งทำเป็นห้องทำงาน หรือว่าห้องพระก็ได้นะคะ แล้วก็ภายในห้องค่ะ เขาก็มีหน้าต่างนะคะ เอาไว้เปิดถ่ายเทระบายอากาศได้อีกด้วยค่ะ ถัดมาที่โซนตรงกลางค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางของชั้นสองค่ะ สุขภัณฑ์ครบถ้วนเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวตามมิ้นไปชมที่ห้อง Master Bedroom ทางด้านหน้าตัวบ้านกันค่ะ และสำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้อง Master Bedroom ของบ้านค่ะ จะอยู่ที่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ภายในห้องนี้ค่ะเขามีหน้าต่างแล้วก็กระจกหลากหลายบานเลยค่ะ รับลมรับแสงได้ดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สำหรับห้องนี้นะคะ เขาสามารถวางเตียง ห้าถึงหก ฟุตได้ค่ะ แล้วก็มีพื้นที่เหลือเฟือเลยค่ะ ให้คุณผู้ชมได้จัดสรรวางเฟอร์นิเจอร์ได้ตามใจชอบค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการพลีโน่ชัยพฤกษ์ เดินทางง่ายๆ โดยเริ่มต้นจากแมคโครสาขาบางบัวทอง ขับตรงไปยังถนนชัยพฤกษ์ประมาณ ห้าจุดสอง กิโลเมตร แล้วกลับรถ ขับตรงไปอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจทรัพย์ดีๆแบบนี้ค่ะ ฝากติดตามช่องทางอื่นๆของเราด้วยค่ะ ทั้ง Facebook YouTube และ TikTok และอย่าลืมนะคะกับแอปพลิเคชันบ้านบ้าน ที่รวมทรัพย์กว่า สามพัน รายการ ให้คุณผู้ชมได้เข้าไปเลือกชมค่ะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม และคอนโด ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS และ Android ค่ะ วันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้